เซอร์นะหนุ่มหล่อสาวสวยมาด้วยนะครับ บอกเลยนะฮะวันนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้มาในนามของบริด้าคลินิกนะครับ เราจะไม่หล่อไม่สวยไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับพนักงานบริด้าคลินิกนะครับ มีแต่หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าใครอยากมั่นใจอยากสวยอยากหล่อนะครับ ก็ต้องให้บริด้าคลินิกดูแลความหล่อความสวยของท่านนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณพี่แม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ วันนี้มีแดนเซอร์มาหรือเปล่า มีใครอยาก dance อยากเต้นหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวจะได้ร้องเพลงสนุกสนุกนะครับเรามาสนุกไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครไม่กล้าเต้นนะครับยืนปรบมือก็ได้นะครับ หรือว่าแอบโยกเบาๆก็ได้นะครับ แต่ระวังอย่างเดียว อย่าเหยียบเท้าคนข้างๆก็พอแล้ว มา เฮ้ย มาโยกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มามาสิมาเป็นแฟนพี่เดี๋ยวมาแม่มาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าเพิ่งลาหัวใจสอนน้ำยังว่างขอเชิญดอยชาวมานั่งตีลังกา มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา มาลายลอยวนใจของจนล้นคอชาย มาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดว่าตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญใจชมชื่นชวนไม่น่ามาโดนสัมผัสเอารักมาคืนแต่รักก็นี่ทำไมกันนาวาสวัสดิ์มารับจอมควันแล้วกันดา เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่พูดน้อยว่าร้องเพลงไปแล้วกูรักเลยเฮินลมลอยพี่ซ้ำทั้งปล่อยต้องเซอร์พี่หน่อยและกันดาเต้นหน่อยเหรอ จะเป็นคนที่อายเดี๋ยวนี้เป็นไม้เพราะแฟนมานายมาแดงถ้าจะดีต้องเลือกสีก็คงแดงถ้าตัวไม่แพงก็ไม่เคยแข่งราคา ขอบคุณครับมี FC ตัวน้อยครับขอบคุณนะครับวันนี้มาให้กำลังใจพี่แบงค์ด้วย ขอบคุณนะครับ โยกเลยเร็ว เฮ้ย มามาสิมาเป็นแฟนพี่เดี๋ยวมาแม่มาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าเพิ่งลาหัวใจสอนแนมยังว่ ขอเชิญลอยจากนางตีลังกา มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีนางใหม่เดี๋ยวนี้พาเธอที่รักอย่าพูดให้หักไมตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวพี่มีดี ไม่แหกตา เป็นไม้มาหลายเวลาพอขาดถูกขายประจำทนทุกข์ระกำไม่มีแฟนพำรอนเธอใครรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอจะซื่อจนเสื้อชะโอละเนอโอ ละชา ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนพี่ชายด้วยความเต็มใจสงสารความหมายเอาบุญเพราะทุกที่ป้าทานสงสารพี่ท่านจะขอบคุณช่วยรับการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีกา มาสิมาสิมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนยิ้มได้ใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจแม่ชิมตามมากาแฟสงสารพี่ชายหากพี่ดังอีกวันใดรีบมาใจและมาตา ไป